สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูก ขอนำเสนอ Mercedes-Benz W202 ตัวนี้เป็น C180 นะครับ ปี 1996 สภาพสวยมาก เกียร์อัตโนมัติ ใช้งานได้ปกติทุกระบบ ลูกค้าเอามาฝากขาย ที่บอกว่าลูกค้ามาฝากขายผมลองเช็คดูแล้วเนี่ย เขาเป็นร้านซ่อมรถครับ เป็นอู่ซ่อมรถ ซ่อมรถยุโรป ซ่อมรถ ญี่ปุ่นด้วยก็ได้นะครับ สนใจก็ดูรถได้ที่ Pop Service นะครับ ธัญบุรีปทุมธานี หรือติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่ารูปมีแค่นี้ข้อมูลมีแค่นี้ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับ